ก่อนจะไปชมตอนจบของซีรีส์ XYZ นะคะ วันนี้เราได้เตรียมความสนุกสนานมาทิ้งท้าย โดยนำบางฉากบางตอนของเหล่านักแสดงจากซีรีส์ XYZ ที่นำทีมโดยอนันดา เอเวอริ่งแฮม ออมสุชา และเทศเฮนรีไมรอน ที่กว่าจะเป็นฉากสวยๆ ฉากซึ้งให้เราได้ชมกันนั้น มีความยากง่ายขนาดไหน พร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
นอนเหรอ เราถึงบ้านกันดีกว่า โอเคโอเคอยู่ตรงนี้ก็ได้ นอนก่อน
เจ็บของ
ไม่เจ็บแข็งแรง20มีแต่เหงื่อ ดูหน้ากูก่อนเนี่ย
เช็ดเหงื่อหน่อยค่ะ
ดูดิ
และสำหรับบัตเลอร์เลิศและไทยนะคะ เราจะมาดูว่า มีการช่วยเหลือกันไว้ได้ทันหรือเปล่า นี่คือเรื่องย่อนะคะ ธรเนี่ยรีบเข้ามาช่วยฉัตร แต่เห็นฉัตรอยู่ในสภาพเมา เลยรู้ได้ทันทีว่าบอดี้การ์ดนั้นสลบอยู่คาพื้นก็คือฝีมือของเธอนั่นเอง ทั้งสองคนก็เลยกอดจูบกันด้วยความรัก เรื่องราวทุกอย่างก็คลี่คลายได้ในที่สุดนะคะ แล้วไทยก็ได้ไปเรียนเมืองนอกตามคำสัญญาที่ให้ไว้กับธร โดยมีฉัตรเดินทางตามไปดูแลด้วยค่ะฉัตรก็ทำหน้าที่เป็น PA ติดตามนักธุรกิจชื่อดังมากมาย ส่วนธรก็ดูแลบริษัทเครือธนกิจที่ไทยด้วยความราบรื่นนะคะ ทั้ง 3 คนต่างก็ได้พูดถึงชีวิตที่ผ่านมาในมุมมองของแต่ละคน แถมยังได้รู้อดีตว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขาเคยเจอกันมาก่อนนะคะ ทั้ง 3 คนนี้ และนี่ก็คือโชคชะตาที่นำพาพวกเขาให้กลับมาเจอกันอีกครั้ง
โวยวายทำไม
ฆ่ามัน
อยากจะขอได้ไหม ช่วยปิดช่องว่างระหว่างเรานั้นได้ไหม
กูมาถึงแล้ว
ติดตาม XYZ The Series ได้ทุกวันจันทร์และวันอังคารทาง True ID นะคะ ช่อง True Asian More หมายเลข 120 และ 239 เวลา 2 ทุ่ม และสามารถดูออนไลน์ผ่านแพ็กเกจ True ID Plus ได้ในเวลา 3 ทุ่มครึ่งค่ะ
ฆ่ามัน
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ